เฮ้ยวันนี้มาเจอปูสดๆดิดิ อืมปูสดๆเพียอย่างดิกๆอยู่เลยนี่มันเป็นอยู่นี่เอ๊ะแต่เห็นไหมเออ จับได้นะปูแต่ว่าไม่เหมือนปูดำปูมามันไม่อีบแต่ปูดำเรียบร้อยอ้อเทียบไปแล้วลูกคือป่านนี้ครับเลยครับ อืมสดดิกๆเลยครับสิชลบ้านเราเห็นไหมปูมาสดๆอืมราคาถูกๆเลยครับเก็บตาเก็บตาเกิดเดียวก็เอาเร็ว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 จ่าหมดอดนะครับ กุ้งก็มีเห็นไหม นี่สดดิ่งๆเพ่กังก็สดดิกๆนี่ครับอืมนี่ครับอืมสดดิ่งๆนี่ครับอืมค่อยเลยนะครับอืมเห็นไหมนั่น ค่อยเพ่ปูมาช่วงนี้น่ากินมากๆเนี่ย
ยังเป็น
เนี่ยนะครับอืมแน่นเปรียๆแข็งดิกๆครับอืมเป็นสดๆดิกๆนี่ครับตู้กูตู้แล้วหาได้ไม่ได้แล้วไม่พลาดบอกหาคนกลางครับ เจ้าประมงตรงตึงคนไข้เลยครับ มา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 รีบครับจ่ามดอดนะครับรีบช่างรีบช่างรีบจ้องเร็ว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  อืมปูมาสดๆเพิ่งขึ้นจากเลนะครับอืมถูกไม่ถูกครับแต่หน้าราคาเจ็ดสิบบาทสดดิ่งๆอยู่เลยเรื่องว่ากี่ตัวนับไปให้เด่นกันเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวครับอืมเก้าตัวสดดิ่งๆครับตรงจากทะเลมาเลยครับที่จุนบ้านเราถูกไม่ถูกครับอืมเดี๋ยวต่อไม่เลยนะ ว่าค่อยไหม ให้เห็นกันจ้าๆเลยชี้ก็เห็นกันจ้าๆเลยครับว่าที่ชนบ้านเราข้องดีข้องกิน อ่าน่ากินขนาดไหนครับโดยเฉพาะอาหารทะเลสดๆนี่ครับราคาก็ไม่แพงอ่าใครมาเที่ยววัดเจดีย์หรือว่าเที่ยวไหนสามารถถูกสั่งจองล่วงหน้าได้ครับ ผ่านเฟซวีระ ด้วงใสมาเลยครับไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางครับสดๆจากทะเลมาเลยครับ ปูมาสดๆแบบนี้ตำว่าแกงดีวะ ถึงจะร่อยเมนูที่ทุกใจ ในลองคอมเมนต์มาเลยที่ครับ